สวัสดีครับผม อยู่กับผมครับหมูน้อยร้อยท่อนะครับ <coughs> มาดูนะครับไฟท้ายใหม่กันนะครับนี่ ซื้อแบบเดิมนั่นแหละครับเพราะว่ามันเปลี่ยนหลอดได้นะ เวลามันขาดมันอะไรกันก็เปลี่ยนได้ครับ ตัวนี้นี่ เป็นของใหม่นะแต่แก เขาเก็บไว้นานครับ แล้วไม่ได้ใช้ นะครับ ซื้อมาก็ไม่มีฝาตัวนี้ ไม่มี ฝาสีขาว นะครับ แต่ว่า แกก็แถมไอ้สีส้มมาให้แถมฝาสีส้มมาให้ สองฝาเลย เอามาใส่ก็เป็นสีส้มแหละ แต่ผมอยากได้สีขาวแต่แกไม่มีไงแกมีสีส้มครับ ตัวนี้เป็นไฟท้าย น่าจะเป็นของใหม่แต่เป็นเก่าเก็บนะก็มีรอยแบบแกเก็บไว้ในรถอะ แล้วทีนี้มันก็ขูดกับไอ้นู้นอันนี้บ้างก็ธรรมดาครับ นี่ผมก็ไปซื้ออันนี้มา ฝาสีขาวมาอันละ20 บาท 2 อัน40 บาท ส่วนไฟท้ายตัวนี้ครับไปขอซื้อเข้ามานะ300ครับ เหลือเชื่อครับถูกครับ แล้วมันเป็นของใหม่นะเนี่ยยังไม่เคยใช้เนี่ยเห็นไหมรูน็อตยังไม่เคย มีรอย ถูกขันน็อตบีบเลยนะ ดู ผมเอาไปล้างมามันฝุ่นมันจับครับ ก็เลยเอาไปล้าง พวกรอย ตามไฟ ตามฝาครอบนี่ก็ น่าจะเป็น เก็บไว้ในรถเนาะแล้วมีของหลายอย่างอ่ะ มันขูดกัน ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่ามันใหม่อยู่ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานเลย ดูครับดูสายไฟอ่ะยังม้วนอยู่เลยอ่ะ ดูครับ ยังไม่ปอกเลยนะ ย้ำมาเฉพาะ สายดิน แต่มันคงใส่น็อตเบอร์12ไม่ได้เนี่ยมันเล็กเกิน ก็หลังจากที่พวกอาร์โตท็อปทำเตกไปครับ ก็เลยได้นี่แหละมาซื้อใหม่ นะหาจนครับ อยู่บ้านกรวดก็มีนะ ถ้าใหม่แกะกล่องเลย ถ้าใหม่แกะกล่องเลยตอนนี้ ที่ขอบตรงนี้เป็นสีดำเนี่ย ขอบตรงนี้เป็นสีดำสังเกตดูครับ เท่าไหร่วะ550หรือ580นี่แหละนะใหม่แกะกล่องเลยนะครับ แต่อยู่บ้านกรวดมันมีแหละมีแต่ตรงเนี้ยเนี่ยขอบเนี้ยที่เป็นสีดำๆเนี่ยมันเป็นสีขาวครับ คู่ละ250นะ คู่ละ250เอ้ยไม่ใช่ คู่ละ500ข้างละ250ยี่พูดผิด ตัวนี้ก็เท่ากับว่าได้ของใหม่เลยครับในราคาถูก กว่า เกือบเท่าตัวนะครับ ใช่ไหม เกือบเท่าตัวแหละเพราะว่าของใหม่มัน550เนาะ อันนี้ซื้อมา300นะครับ กันเองนะ แกเห็นมันถูกดีก็เลยซื้อมาเก็บไว้ ซื้อเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้นะแกก็ไปซื้อ ไอ้ไฟท้ายแต่เป็นแบบนี้แหละแต่เป็นของญี่ปุ่นอะของนอกอะ มันตรงนี้มันจะเป็นพลาสติก ตรงนี้แต่ตรงนี้จะเป็นกรอบ โครงเหล็กนะครับเหล็กสีดำพ่นสีดำมา ได้แล้ว ใส่ให้มันดูดีหน่อยสิ โอเคครับก็เนี่ย ได้ใหม่แล้วครับ หลังจากที่หามานาน ผมไปหามันไม่มีเลย มันมีแต่3ช่องเอ้ยมีแต่2ช่อง ก็มีแดงกับส้มแค่นี้มันไม่มีถึง3ช่อง3ตอนอ่ะ เขาเรียก3ตอนเนาะ ไปเจออยู่บุรีรัมย์3ช่องเหมือนกันแต่เป็น LED ครับ LED ถามว่าดีไหมดีครับ สว่างดี แต่ เพราะว่าเวลามันขาดแล้วอ่ะ มันเปลี่ยนหลอดไม่ได้ครับ ตรงพวกนี้เนี่ย เปลี่ยนหลอดได้เราอยากได้สีอะไรครับ ผมใส่กับรถนี่ ช่องสีขาวนี่ผมใส่สีไอบู ตรงนี้ก็เป็นหลอดธรรมดาปกตินะ2ไส้ มีไฟหรี่กับไฟเบรก แล้วก็ไฟเลี้ยวผมเปลี่ยนเป็นหลอด LED สีส้มเหมือนกัน แต่น่าถ้าใส่สีขาวแต่กรอบตัวนี้เป็นสีส้มอ่ะมันน่าจะสว่างมากนะแต่ผมซื้อสีส้มมาแล้วผมก็เลยใส่ไป ตัวที่อยู่ติดกับรถน่ะแต่หลอดไม่แตกครับ มันแตกตรงนี้นี่ แตกกรอบมันแตกฝามัน แล้วก็แตกตรงนี้นี่ นี่ ผ่าครึ่งเลย พวกตัวท็อปนี้ ได้ใหม่เลยครับ ไม่เป็นไร เสี่ยอั๋นรับผิดชอบ <laughs> โอเคครับผม ดูสภาพแล้วกัน ใหม่เก่าเก็บ เขาเรียกอย่างนั้นแหละ ผมเอาไปล้างมา มันฝุ่นมันเกาะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มีให้ดูแค่นี้ว่า ผมอะหาไฟท้ายได้แล้ว แต่มันเป็นของอะไรนะ Isuzu JCM เอ๊ะ มันมีบอกไหมตรงนี้ มันไม่มีบอกนะ แต่ว่าอยู่ในเนี่ยที่ผมไปซื้อมานะ มันจะมีป้าย ผมแกะออกแล้ว เขาบอกว่าเป็นของ Isuzu JCM 3 ตอน เนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ ถูกดีครับแบบนี้ไม่แพง แล้วก็เปลี่ยนไส้เปลี่ยนหลอดได้ด้วย เวลามันขาดก็เปลี่ยนได้ครับ นี่ก็ใช้หลอดธรรมดาก็ได้ แต่ผมจะใช้หลอด LED เพราะว่ามันจะไม่ร้อน โคมมันจะ ถ้าใช้หลอดธรรมดา โคมมันจะ เขาเรียกว่าอะไร มันร้อนแล้วมันหดอะนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปวิ่งที่สุรินทร์ได้หรือเปล่าครับ ก็สอบถามมาเมื่อกี้ว่าไปได้แต่กลับไม่ได้ครับ กลับบ้านไม่ได้ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงเนาะ เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ